ขึ้นมาถึงชั้นห้านะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นที่ช้อปปิ้ง เป็นโซนช้อปปิ้งเลย มันจะมีสองโซนด้วยกัน ก็คือจะมีโซนที่เป็น hot zone กับโซนที่เป็น cool zone ตรงนั้น สองอันเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกเดินอันไหนเนี่ยก็ตามสบายเลย ไป hot zone ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปเดินตรง cool zone ดีกว่า หลังจากที่ทานข้าวนะคะ เสร็จเรียบร้อยเดินช้อปปิ้งแล้วเนี่ยเขาก็จะมีโซนด้านนอกให้เราออกมานั่งรับลมเย็นๆ แล้วก็ดูสนามบินเห็นเปล่าโดยรอบวิวกำลังสวยเลย เดี๋ยวออกไปเดินดูดีกว่า ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงกว่าๆแล้วได้เวลาแล้วที่อุ้มบอกอุ้มจะกลับมาที่ห้อง Refresh Room อันนี้ เดี๋ยวเขาไปดูดีกว่าว่าเขามีอะไรที่จะบริการอุ้มบ้างนอกจากอาบน้ำแล้วก็ยังมีห้องอะไรอีก ครึ่งชั่วโมง แปดร้อย เยน หนึ่งชั่วโมง พัน เยน เอาหนึ่งชั่วโมงดีกว่าปะเพิ่มอีกแค่ สองร้อย เยนเอง ไป
お一人様。
はい。
では、お部屋が一番のお部屋でございます。
โอเค
こちらの通路をお進みくださいませ。
はい、ありがとうございます。เขาให้มาสองอัน อันหนึ่งเป็นห้อง number one ก็คือห้องพัก แล้วก็จะมีเป็นอีกอันหนึ่งไว้สำหรับห้องที่จะไปอาบน้ำ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าในห้องนี้มีอะไร ให้ห้องเบอร์หนึ่งเลยเนี่ย เอ๊ะ ฮะ มีแค่เรากับเก้าอี้ <laughs> เออ ยังไง อ๋อ มันคงเป็นแบบ เก้าอี้นวดมั้ง เดี๋ยวลองดูก่อน กดก่อน อ่าไม่ใช่เล่นนะ เขาก็โอเคอยู่นะเนี่ย พันเยนคุณก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวต่อไปอุ้มจะไปอาบน้ำเขาให้พูดเบาๆเพราะว่าที่นี่เขาเป็นห้องแบบ private มีคนใช้บริการอยู่ ห้องอุ้ม number F E F อ๋ออันนี้ เข้าไปดูก่อนนะว่ามันมีอะไร มาที่เนี่ย ล็อก เดี๋ยวนะ ตอนนี้ขอเวลาก่อน อาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เวลาแล้วไปที่ Domestic Connecting Flight เข้าตรงนี้ พอเดินเข้ามานะคะก็มาตามทางเลยทางซ้ายมือเขาก็จะมีที่ให้ตรวจเป็นเครื่องตรวจแล้วก็เอาพาสปอร์ตกับตั๋วเครื่องบินให้เขาดูเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ตรวจเหมือนเหมือนเราแบบเดินจะเดินทางอีกรอบนึงเลยเสร็จแล้วก็เดินเข้ามามันก็จะมีลิฟต์กดลิฟต์ลงมาชั้นหนึ่งเดินมาตามเนี่ยเขาบังคับมาเลยมาถึงปุ๊บก็ รถบัสรออยู่แล้ว เดี๋ยวเราตอนนี้เรากำลังจะนั่งไปที่ตึก domestic ฝั่งนู้น เขาบอกใช้เวลาประมาณสิบนาที มีเครื่องบิน Hello Kitty ด้วย พอออกมาจากตรงรถบัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเข้ามาตรงนี้จะอยู่ตรง terminal แล้วที่เป็น domestic เดินตรงมาเรื่อยๆเลยไม่ต้องกลัวหลงเพราะมันเป็นทางบังคับอยู่แล้ว ที่อุ้มบอกว่ามาก็เหลือเผื่อเวลามาสักอีกชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งเนี่ยให้มาที่นี่เพราะว่าตรงนี้มันจะมีที่ช้อปปิ้งมีที่เดินซื้อของอะไรอีกเยอะแยะเหมือนกัน ตอนนี้นะคะอุ้มก็มาอยู่ที่ gate สามสิบเอ็ดแล้วเขาเรียกขึ้นเครื่องตอนเที่ยงครึ่ง ตอนนี้อีกห้านาทีเที่ยงยังมีเวลาอยู่ต้องค่อยๆดูนะเป็นขั้นตอนไปมันมีขั้นตอนหลายขั้นตอนแต่ว่าไม่สับสนแน่นอนค่อยๆดูอุ้มไป ตอนนี้อุ้มอยู่บนเครื่องแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาทีอุ้มก็จะไปถึงเมืองต้องสงสัยแล้วก็คือเม Monbetsu หน้าตามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วอุ้มจะหาทางกลับไปที่ Monbetsu ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะ อุ้มก็มาถึงแล้วที่สนามบินเม Monbetsu ไอที่อุ้มมาลงผิดเนี่ยแหละ แล้วอุ้มว่าอุ้มต้องไปหาทางที่จะต้องไป Monbetsu ให้ได้ ทางเดียวที่จะช่วยอุ้มได้ก็คือ information เดี๋ยวอุ้มลองไปหาก่อนว่ามันจะกลับไปที่ Monbetsu ยังไงปะอ๋อ รู้แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเม Monbetsu แล้วเราก็กำลังจะไปที่ Monbetsu ตรงนี้ สนามบิน Monbetsu นี่ ห่างกันแค่นี้เอง มันอยู่ขอบๆเหมือนกัน อยู่ชายทะเลเหมือนกันเลย แต่ไม่รู้ไกลแค่ไหน เดี๋ยวลองดูตรงนี้ มี rent a car ตอนนี้ก็จะบ่ายสามโมงแล้ว ถ้าเกิดอุ้มมัวแต่รีรอรีรอหาทางประหยัดที่จะเข้าไปที่ Monbetsu ให้ได้เนี่ยไม่ทันแน่นอน เพราะว่าพอไปถึงนู่นเนี่ยคงจะมืดแล้วเดี๋ยวทีนี้จะลำบากแล้ว จากนี่นะ อุ้มลองถามเขาแล้วเขาบอกว่าอุ้มจะต้องนั่งแท็กซี่ไปขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟไปต่อรถบัส ขึ้นรถบัสไปต่อที่สนามบินอีกทีนึง ซึ่งมันยุ่งยากมากๆเลย วิธีเดียวที่อุ้มจะไปให้เร็วที่สุดก็คือเช่ารถ จากซื้อตั๋วถูกเป็นตั๋วแพงแล้วทีเนี้ยเนี่ยคุณผู้ชมจำเอาไว้เลยนะว่าห้ามที่จะจองตั๋วผิดลงที่สนามบินผิดเด็ดขาด เพราะว่ามันจะเป็นแบบอุ้มแบบนี้เนี่ยเสียน้อยเสียยากเสียมากก็โอ้ไม่รู้จะไปทางไหน รีบไปดีกว่า เดี๋ยวจะมืดปะแล้วตอนนี้นะคะ อุ้มก็พาคุณผู้ชมมาถึงในที่ที่ถูกต้องแล้ว คือโอโคสึ Monbetsu Airport เห็นไหม ถ้าเกิดว่าจะเที่ยวแบบอุ้มแล้วเที่ยวให้ถูกต้องนะ เราจะต้องนั่งจากกรุงเทพมาลงที่ฮาเนดะ ฮาเนดะมาต่อเครื่องมาลงที่นี่ Monbetsu Airport อันนี้ถึงจะถูกต้อง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วนะ มีจะมีสองวิธีก็คือ รถบัสกับแท็กซี่ เดี๋ยวอุ้มพาไปเห็นเลยตัวเป็นๆเลยว่าตรงสถานีรถบัส แล้วก็ที่เรียกแท็กซี่เนี่ยอยู่ตรงไหนปะ อันนี้คือ รถบัสเห็นไหมมันง่ายมากออกมาจากที่ arrival เรียบร้อยออกมาปุ๊บประตูก็ชนกับป้ายนี้เลยรถบัส เขาจะมีเขียนว่าจาก airport ไปที่เข้าไปในเมือง Monbetsu เขาก็จะมีเวลา มันก็จะตรงกับสายการบินที่เขาบินมาลงเลย มันก็จะพอดีกันนะ ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันไม่มี flight เที่ยวบินแล้ว เขาก็เลยไม่มีรถบัสมาแล้ว หมดรอบ หมดรอบ shuttle bus ฟรีแล้ว ทางเลือกต่อไป ป้ายหน้าเลย ตรงนี้ ง่ายสุดเลยก็คือแท็กซี่ ถ้าเกิดว่าเราเรียกแท็กซี่นะคะ จากนี้ก็จะประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาที เขาจะไม่มีแท็กซี่แบบมารอเยอะแยะอะไรแบบบ้านเราเหมือนคล้ายๆสนามบินบ้านเราอย่างเงี้ยไม่มีใช้บริการโทรเรียกเอา ในระหว่างรอแท็กซี่แบบเหงาๆ <laughs> ไม่มีใครอยู่แล้วที่ airport ก็ นี่คุณผู้ชมเคยเห็นไหม อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเคยเคยดูเรื่องโดเรมอนนะ จะเป็นอันที่นางเอกอะชิซุกะเขาชอบมาเป่าเล่นแบบนางเอกนางเอก อุ้มก็เห็นแล้วนึกถึงเลย แสดงความเป็นนางเอกหน่อยสิเรา นี่คนญี่ปุ่นเขาเรียกดอกนี้ว่าดอกเทนโปโป วิธีการเล่นนะ เล่นแบบเด็กบ้านๆก็คือ